หลวงพ่อก็ร่วมงานมาถึงสามสิบกว่าปีเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าปีนี้ เป็นปีพิเศษที่ ต้องทำอยู่ในพุทธสถานใครพุทธสถานมันแต่ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในที่ประชุมเดียวกัน เป็นความเรียบง่ายและเป็นความที่สะดวก เพราะว่าทุกแห่งก็ปัญหาน้อยลงประชุมเพียงครึ่งวันกว่าๆก็จบแล้ว ก็เห็นว่า ทุกๆครั้งงานมหาปรนนาของเรามีความอบอุ่นเป็นพี่เป็นน้องกันมากขึ้นโดยเฉพาะในหมู่สงฆ์ ก็รู้สึกว่า พวกเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อจะทำงานศาสนาช่วยหลวงปู่ ตลอดไป สำหรับสโลกมหาปรณาปีนี้ หลวงปู่ได้ให้ว่า ทองคำแพง แพ้แรงคนจนโลกุตละ ก็ถือว่าเป็นสโลกธรรมที่มีความหมาย คือความจนอย่างโลกุตละเนี่ยมีค่ามากกว่าทองคำที่แพงแสนแพง ก็คิดว่าพวกเรา มาร่วมงานนี้นะลูกหลานหลวงปู่ก็คงจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนจนที่มีคุณค่า นะแล้วก็ สู่โลกุตละกันให้ได้ทุกๆคน
จากวันวาน บินข้ามกาลเวลา เหนื่อยหนักหนา ฝ่าภัยร้ายสุดชีวิตทุ่มเททั้งกายและใจ เหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยท้อใจ